BorntoDev
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมอยู่กับผมเปรม BorntoDev เหมือนเดิมเลยนั่นเองนะครับจริงๆจริงๆถ้าเกิดในตอนนี้เนี่ยผมถามทุกคนเลยนะว่าให้ลองนึกถึงแอปหนึ่งครับที่เป็นแอปสามัญประจำเครื่องสามัญประจำบ้านที่อยู่ทั้งในคอมพิวเตอร์ก็ได้อยู่ทั้งในมือถือก็ได้นะฮะจะนึกถึงแอปอะไรครับใช่ครับนั่นก็คือ LINE นั่นเองครับซึ่งพอมาถึงจุดนี้นะฮะใครหลายคนอาจจะจำไม่ได้ครับผมว่าแอปพลิเคชัน LINE เนี่ยมันมีจุดกำเนิดมาจากอะไรนะครับต้องขอย้อนความกลับไปปี 2011 นู่นเลยนะฮะโดยในปีนั้นเนี่ยประเทศญี่ปุ่นครับผมเกิดภัยสึนามิขึ้นครับทำให้การสื่อสารมันติดต่อกันยากมากๆเลยนะแอปพลิเคชัน LINE จึงถือกำเนิดขึ้นในตอนนั้นครับที่ต้องการให้การสื่อสารระยะไกลการสื่อสารด้วยข้อความอะไรต่างๆเป็นไปได้ด้วยความสะดวกเรียบร้อยและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองฮะและแน่นอนครับผมปัจจุบันนี้เนี่ยผ่านมาเกือบ 10 ปีนะแอปพลิเคชัน LINE ครับผมถูกนำไปประยุกต์ใช้แบบหลากหลายด้านมากๆไม่ใช่แค่แอปแชทอย่างเดียวแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นการนำไปใช้ด้านภาคธุรกิจครับผม SME ต่างๆเนี่ยสำหรับการค้าขายเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับหรือรวมถึงด้านไลฟ์สไตล์ครับผมอย่างเช่นการดูหนังนะการฟังเพลงนะการดูซีรีส์ก็ดูผ่าน LINE ได้แล้วนะฮะจนถึงกลุ่มครับผมธนาคารนะรวมถึงโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยนะฮะได้มีการพัฒนาผมบริการต่างๆขึ้นมาอยู่บน LINE มากมายเลยครับและสำหรับกิจกรรมล่าสุดครับผมของ LINE ที่ผ่านมานะก็คือ LINE Thailand Developer Conference 2021 นี้เนี่ยโอ้โหครับผมเขาได้นำเทคโนโลยีใหม่ๆนะรวมถึงบริการใหม่ๆนำมาเสนอครับผมนักพัฒนาโปรแกรมชาวไทยให้สามารถเขียนโปรแกรมติดต่อกับ LINE ได้ง่ายขึ้นหรือรวมถึงทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยประกอบกับ LINE เนี่ยได้เจ๋งขึ้นนั่นเองนะฮะซึ่งต้องบอกว่าเทคโนโลยีที่เปิดตัวในงานเนี่ยเพียบเลยจนถึงขั้นเราต้องมานั่งทำคลิปสรุปกันแบบนี้แหละฮะ ซึ่งต้องขอบอกครับผมว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาของแอปพลิเคชัน LINE ตั้งแต่เปิดตัวในปี 2011 นะ โดยในปี 2018 ครับผมทาง LINE ประเทศไทยนะเขาได้ทำการจัดตั้งครับผมสิ่งที่เรียกว่า LINE Dev TH Community ขึ้นครับ โดยเป็นชุมชนนะที่ให้เหล่านักพัฒนาโปรแกรมชาวไทยเนี่ยได้แลกเปลี่ยนข้อมูลความรู้กันนะครับ หรือรวมถึงเป็นการอัปเดตข่าวสารแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการ dev การพัฒนาระบบบน LINE โดยเฉพาะทางเลยนั่นเองนะฮะ ซึ่งในงานนี้ครับผมเขาบอกเลยนะว่ายอดปัจจุบันของคนที่อยู่ใน community เนี่ยสูงถึง 25,000 ท่านแล้วนั่นเองนะครับ ใครยังไม่เข้าไปเนี่ยแล้วอยากพัฒนาแอปบน LINE กดเข้าไปกันได้เลยนะ ใต้คลิปมีลิงก์อยู่นะฮะ และตั้งแต่ปี 2019 เป็นต้นมาเนี่ยทาง LINE เขาก็ได้เปิด API ให้คนนอกเนี่ยเข้ามาใช้กันได้แบบโอ้โหเต็มที่เลยนะครับ จนถึงในปีปัจจุบันนี้เนี่ย 2021 ครับเขาได้มีฟีเจอร์ใหม่ๆ ฟังก์ชันใหม่ๆ บริการใหม่ๆ ออกมาเพียบเรียกได้ว่าเหมือนกับขนมาเต็มรถ 10 ล้อเลยอ่ะ ไม่เชื่อใช่ไหมลองไปดูว่ามันเยอะขนาดไหน เจ๋งขนาดไหน โดยเรามาดูในช่วงแรกของกิจกรรมกันดีกว่าครับผม ตัวนี้เนี่ยจะเป็น session ที่ชื่อว่า Line API Now and Next นั่นเองครับ ที่มีทางคุณตีจิรวัตรครับผม ที่เขาเป็น Tech Evangelist นะ และคุณแทนครับผม ที่เขาทำงานในตำแหน่ง Developer Relation ของทาง LINE ประเทศไทยเนี่ยออกมาพูดออกมาบอกเองเลยนะว่า รายละเอียดยอด Active ครับผมแชทบอทที่อยู่บน LINE ในตอนนี้เนี่ยสูงถึง 180,000 Active Chatbot แล้วครับ และไม่ใช่แค่นั้นครับ เพราะว่า Live App เนี่ยที่เคยได้เปิดตัวไปก่อนหน้านั้นของ LINE เนี่ยที่มียอดการพัฒนาและเปิดใช้งานในประเทศไทยนะสูงถึง 13,000 Live App แล้วนั่นเองนะฮะ แค่ประเทศไทยประเทศเดียวด้วยนะฮะ โดยต่อมาครับผมทาง LINE เนี่ยเขาก็ได้เปิดฟีเจอร์ใหม่นะที่ทำให้โอ้โหชีวิตของ Developer แบบพวกเราเนี่ยง่ายขึ้นมากเลยฮะ ง่ายจนเสียงหลงเลยนะทุกคน โดยใน part แรกครับผมจะเป็น part ของ Now นะที่ทาง LINE เนี่ยเขาจะทำการปรับปรุงพัฒนาบริการบางอย่างครับผมให้มันดียิ่งขึ้น ให้มันง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะ โดยในการอัปเดตในครั้งนี้ครับทุกคน LINE API นะเขาได้ทำการสร้างฟีเจอร์ใหม่ที่ทำให้เราทดสอบ Flex Message ได้ง่ายขึ้นมากเลยฮะผมมั่นใจเลย เพราะว่าผมใช้อยู่มันง่ายขึ้นมากจริงๆนะฮะคือทุกคนผมต้องบอกก่อนนะว่าเจ้าตัว Flex Message เนี่ยคือเหมือนกับเวลาเราไปแชทกับร้านค้าต่างๆใช่ไหมแล้วเขาก็จะมีแบบเมนูขึ้นมาให้เลือกเป็นแบบเมนูที่มันขึ้นมาอยู่ในแชทนะให้เลือกนะฮะซึ่งก่อนหน้าเนี่ยเวลาเราจะทำการทดสอบนะว่าเอ้ยเมนูมันขึ้นถูกไหมเมนูมันขึ้นมาแบบเดียวกับที่เราดีไซน์ไหมอะไรไหมมันวุ่นวายมากๆเลยมันต้องแบบมีหลาย step หลายขั้นตอนนะเรียกได้ว่าเราจะต้อง test แล้ว test อีกโอ้โห ไม่หวัดไม่ไหวอะแต่รอบนี้ครับผมเขาออกมาให้เหล่า dev เนี่ยของเราเนี่ยสบายใจมากยิ่งขึ้นนะครับผมกับ Flex Simulator ที่เป็นตัวใหม่นะสามารถทำได้ใน 3 step เท่านั้นเองแค่เรา login ดีไซน์ตามที่เราชอบ เสร็จแล้วเนี่ยก็ทำการ send ไปที่ไลน์ตัวเองเพื่อทำการทดสอบได้เลยนั่นเองฮะ แค่นี้เราก็รู้แล้วนะว่าที่มันขึ้นมาแสดงผลถูกต้องตามที่เราต้องการไหมนะฮะต่อมาครับผมเขาก็มีอัปเดตอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็น Quick Reply ผมที่ทำ UI Action ได้แล้วนะฮะและของใหม่ครับผมที่เป็น Rich Menu Switch Action ครับตัวนี้เจ๋งมากๆเลย ที่เขาครับผมสามารถทำให้เราเนี่ยกดเข้าไปนะใน Rich Menu ต่างๆ และจะมีข้อมูลครับผมที่แสดงบน Rich Menu นั้นนะเปลี่ยนตามไปด้วยนั่นเองครับ เรียกได้ว่าออกแบบเมนูแบบนี้เนี่ยทำให้เราสามารถเพิ่ม use case หรือว่าสร้างฟังก์ชันอะไรต่างๆ ได้เพียบเลยนั่นเองฮะซึ่งพอมาถึงตรงนี้เนี่ยหลายคนกังวลนะว่าเอ้ย Rich Menu Switch Action ตัวนี้เนี่ยมันจะต้องมี request เพิ่มหรือเปล่า request ต้องเยอะขึ้นแน่เลย เพราะว่ามันมีการกลไกอะไรต่างๆ เยอะขึ้นนะฮะแต่ทาง LINE Dev ครับผมเขาก็ได้บอกในงานเลยนะว่าสำหรับการ request เนี่ยจะเหลือแค่เพียง LINE Application กับตัวส่วนของ LINE Server เท่านั้นเองครับ ก็เรียกได้ว่าเบาๆ สบายๆ เลยนั่นเอง ต่อมาครับผมก็คือเรื่องของ Event ครับที่เพิ่มเข้ามาใน webhook เนาะที่เกี่ยวกับการ mention นั่นเองครับ ที่กรณีที่เวลาเราเนี่ยลากแชทบอทเข้ามาอยู่ใน LINE Group นะ แล้วมีคนครับผมสักคนหนึ่งเนี่ยทำการ mention บอทตัวนั้นๆเนี่ยอัปเดตปัจจุบันเนี่ยจะมีข้อมูลบอกกลับไปแล้วนะว่า ใครเป็นคน mention หาใครครับ กับอีกตัวหนึ่งครับผมที่ชื่อว่า Image Set นั่นเองครับ ตัวนี้เนี่ยเขาจะทำการส่งนะข้อมูลกลับมาครับผมผ่าน webhook เนี่ยแหละ ในกรณีที่มีการส่งรูปภาพหลายภาพ ในครั้งเดียวนะผมเขาก็จะทำการบอกเราเลยว่ารูปภาพรูปนั้นเนี่ยเป็นรูปภาพในชุดเดียวกันที่ส่งมาหรือไม่นะครับและรูปภาพรูปนั้นเนี่ยเป็นลำดับที่เท่าไหร่ของการส่งมานั่นเองฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นการเปิดไอเดียในการทำแอปมากๆเลยนะอย่างเช่นถ้าเกิดเราต้องการทำแบบแชร์ค่าอาหารอะไรกันอย่างนี้ใช่ป่ะเราก็สามารถ mention bot ได้เลยไม่ต้องมานั่งกรอกข้อมูลอะไรกันเองให้มันแบบยุ่งวุ่นวายอะไรกันหลายรอบเลยนะครับตรงนี้ก็ประหยัดเวลากันไปเยอะแล้วก็สร้าง experience ใหม่ๆให้กับ user ได้ดีเลยฮะในงานก็ผมยังมี Lift SDK อีกนะครับผมที่ออกตัวเวอร์ชันใหม่เวอร์ชัน 2.15.0 นะครับที่มาพร้อมกับ Lift Scan Code V2 ครับผมตัวนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถอ่าน QR code นะผ่านกล้องครับผมหรือรวมถึงการทำ callback ต่างๆเนี่ยให้ออกมาเป็น Data ให้เราใช้งานได้เลยนะครับเบื้องหลังการทำงานเนี่ยเขาก็ได้ทำงานบนระบบ Web RTC นะผมทำให้สามารถใช้งานได้ทั้ง Android iOS และรวมถึง External Web Browser เนี่ยก็สามารถใช้งานได้เลยนั่นเองฮะต่อมาผมกับ Line Login SDK ครับตัวนี้เนี่ยรองรับ Maven Central แล้วนะครับผมเรียบร้อยเนาะและในงานนี้ผมเขาก็ได้มีการอัปเดตข้อมูลนะให้เราทราบกันด้วยครับผมก็คือตัวส่วนของ Line Notify ที่หลายคนมีคำถามนะฮะว่าเฮ้ยเราจะสร้างได้โทเค็นสูงสุดเท่าไหร่นะครับคำตอบในงานเนี่ยเขาได้บอกมาเนาะว่าสร้างได้สูงสุด100โทเค็นต่อ user เลยนั่นเองนะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยแค่ให้เจ้าตัว Flex Message Simulator ตัวใหม่มาเนี่ยผมก็จะดีใจจนน้ำตาไหลแล้วนะเพราะว่ามัน test กันง่ายขึ้นไม่ต้องไปนั่งเอาไปก๊อปไปแปะทำอะไรโอ้ยวุ่นวายไปหมดอันเนี้ยจิ้มปุ่มเดียวออกมาเลยนะฮะก็ดีใจจนน้ำตาจะไหลแล้วนะแต่ทุกคนครับมันยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับเพราะว่าที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแค่อัปเดตของปัจจุบันเท่านั้นเองครับของใหม่มันต่อจากนี้นะฮะสำหรับตัวใหม่ตัวแรกเลยนั่นก็คือตัวส่วนของ Certified Provider ครับผมที่มันจะเป็นรูปแบบแบชนะหรือป้ายครับผมแปะไว้หน้าผู้พัฒนาท่านนั้นๆนะครับผมทำให้เราเนี่ยสามารถมั่นใจได้มากขึ้นนะในการใช้งานแอปพลิเคชัน LINE ครับโดยถ้าเกิดว่าเราได้รับ Certified Provider แล้วนะผมทุกบริการครับผมที่อยู่ภายใต้ Provider นั้นๆนะครับผมจะถูกรับรองไปด้วยเลยทีเดียวนั่นเองครับไม่ต้องไปนั่ง Certify กันหลายรอบเนาะ Certify รอบเดียวเสร็จเลยนั่นเองซึ่งแน่นอนครับว่าเขายังพ่วงนะไปด้วย Auto Check Bot พร้อมครับตัวนี้เนี่ยจะทำให้มีโอกาสสูงมากเลยนะในการที่ทำให้ผู้ใช้งานนะฮะผู้ติดต่อเนี่ยเพิ่มแชทบอทของเราเป็นเพื่อนเพื่อที่รับข่าวสารหรือว่าคุยกันนั่นเองนะฮะซึ่งไม่ใช่แค่นั้นนะผมเพราะว่าเจ้าตัว Certified Provider ของ LINE เนี่ยนะฮะเขายังให้สิทธิ์ในการเข้าถึง API พิเศษอีกด้วยครับเช่นสัญญาณแบนเนอร์ใน LINE Beacon เนี่ยถ้าเกิดเราเข้าใกล้ Beacon นะฮะโฆษณาจะแสดงขึ้นมาตรงนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับฝั่งธุรกิจร้านค้าในโลกจริงมากๆฮะเพราะว่าเราเนี่ยนะฮะสามารถนำเสนอโปรโมชั่นสินค้าต่างๆเนี่ยให้ลูกค้าได้เปรียบเสมือนกับว่าลูกค้าเดินมาหน้าร้านแล้วเราก็กดกิ่งกิ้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 งเรียกเขามานั่นแหละฮะ มันเรียกลูกค้าได้แบบนั้นเลยนะฮะ ซึ่งฟีเจอร์ต่อมาที่เป็นฟีเจอร์พิเศษของ Certified Provider ที่ทาง LINE เขาให้มานะ นั่นก็คือส่วนที่เรียกว่า Custom Aggregation Unit หรือว่า CAU นั่นเองฮะ ที่เวลาเรา push message ไปครับผมแล้วเราสามารถดูยอดสถิติต่างๆของ message นั้นๆได้เลยนะว่า มีการกดดูและคลิกไปแล้วทั้งหมดกี่ครั้งนั่นเองครับ เรียกได้ว่าฟีเจอร์นี้เนี่ยทำให้นักการตลาดหลายคนหรือรวมถึงการทำ Customer User Research เนี่ยมันทำได้ง่ายขึ้นนั่นเองฮะและกับระบบ Profile Plus นะผมที่จะมาในเร็วๆนี้ที่เป็น API นะที่จะช่วยให้เราเนี่ยดึงข้อมูลผู้ใช้งานได้แบบ Insight มากขึ้นนั่นเองครับ Insight ขนาดไหนเหรอ ดึงได้ตั้งแต่ข้อมูลชื่อจริง นามสกุลจริงที่อยู่เพศ อายุนะฮะและรวมถึงเบอร์โทรศัพท์แล้วก็อีเมลได้เลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ระบบจะถามก่อนนะว่าผู้ใช้ยินยอมหรืออนุญาตให้ข้อมูลดังกล่าวกับ provider ท่านนั้นๆหรือเปล่านั่นเองนะฮะสำหรับใครที่คิดว่าสิทธิพิเศษเนี่ยมันโหดขนาดนี้แล้วนะฮะ อยากจะได้ Certified Provider ต้องทำยังไงบ้างนะครับ ก็สามารถติดตามรายละเอียดนะ หรือว่าติดต่อไปได้นะผมผ่านอีเมล ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ มาอยู่กับตัวที่ 2 กันบ้างดีกว่าครับ กับ Line Mini App เนาะซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถทำให้เราพัฒนาแอปพลิเคชัน ไปอยู่บนระบบแอปของ Line เลยได้นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเราเนี่ยไม่ต้องเสียเวลา Publish ลง store อะไรหลาย ๆ ที่ให้เสียเวลาเลยนั่นเองครับ เป็นไงครับ แค่พัฒนาครั้งเดียว แล้วก็เผยแพร่บน Line แค่นี้ก็ใช้งานได้กับทุกคนแล้วนะฮะ โดยความเจ๋งของ Line Mini App กับผมก็คือเราเนี่ยสามารถ pin to home tab ได้นะ และเราก็ผมสามารถ search ผ่าน global search ได้ด้วยครับ เรียกได้ว่าถ้าเกิดต้องการให้ user ใหม่ค้นหานะแอปพลิเคชันของเราเจอเนี่ยก็สามารถค้นหาได้ผ่านช่อง search ข้างบน Line ได้เลยนะฮะ และตัว Line Mini App เองเนี่ยก็สามารถส่งข้อความสรุปต่างๆครับผมหรือว่ารายงานต่างๆเนี่ยผ่านเจ้าตัว Service Message ได้เลยนั่นเองนะครับ และสุดท้ายครับผมก็คือส่วนของ landing page ครับที่เป็นการเชิญชวนนะ user หรือว่าผู้ใช้งานใหม่ๆเนี่ยให้เข้ามาใช้งานแอปของเราได้เลยนั่นเองครับ ปัจจุบันครับผมมี mini app นะที่ชื่อว่า Medcare Mini App ครับผมเป็นแอปพลิเคชันเภสัชกรนะที่ทำการปรึกษาปัญหาและการใช้ยาในรูปแบบออนไลน์เนี่ยเราก็สามารถลองไปทดลองนะผมใช้งานแอปตัวนี้ได้แล้วในวันนี้นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะพัฒนา mini app อยู่ อยากจะดูเป็นไอเดียเป็นแนวทาง เข้าไปดูได้เลยฮะ และรวมถึงของ next ใหม่ตัวที่3เนี่ยที่เขาเปิดออกมาครับผมนั่นก็คือ Line OA Store นั่นเองครับ โดยตัวนี้เนี่ยจะเป็น Marketplace ระหว่างผู้ใช้งาน Official Account กับนักพัฒนา หรือ Solution Provider ต่างๆ ครับ เช่นถ้าเกิดว่าเราเนี่ยต้องการทำระบบสะสมแต้มครับผมระบบ CRM ต่างๆเนี่ยเราก็สามารถไปเลือกหยิบนะ Solution ที่เขามีแล้วก็เผยแพร่อยู่แล้วเนี่ยมาใช้งานได้เลยนั่นเองนะฮะ โดยแน่นอนครับ แบบนี้เนี่ยไม่ต้องเสียเวลาพัฒนาเองครับ กดจิ้มเรียกได้ว่าเป็น Plug and Play ได้เลยนั่นเองนะฮะ ส่วนถ้าใครครับผมมีโซลูชันบน Line OA อยู่แล้วนะครับ หรือสนใจจะพัฒนา ก็สามารถครับผมมาสมัครเป็นส่วนหนึ่งของ Marketplace ให้กับพวกแบรนด์หรือร้านค้าผมนำไปติดตั้งใช้งานกันได้เลยครับ สามารถสมัครได้ที่ลิงก์นะผมที่ขึ้นมาอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยเหมือนกันเนาะ และตัวที่ 4ครับผมชิ้นสุดท้ายของ LINE ที่เขาได้เปิดตัวนะ เขาได้เปิดตัว Beacon ครับผมที่พัฒนาร่วมกับ AIS นั่นเองครับ เมื่อผู้ใช้งานนะถือแอปพลิเคชัน Line เนี่ยเข้ามาในระยะ Beacon ครับผม เจ้าตัว Beacon เนี่ยก็จะทำการส่งข้อความส่งข้อมูล ส่งสัญญาณครับผมเข้าหาผู้ใช้งานผ่าน Line ได้เลยนั่นเองนะฮะสำหรับใครที่มาถึงตรงนี้แล้วอยากเริ่มแล้วฮะรอไม่ไหวแล้วครับพี่โอ้โหผมคันไม้คันมือแล้วฮะก็สามารถเข้าไปลองศึกษา Line API หรือว่าบริการใหม่ๆจากทาง Line เนี่ยได้ผ่านทางระบบที่ชื่อว่า Line Dev Code Lab ได้เลยนั่นเองฮะซึ่งระบบนี้นะผมต้องบอกว่ามันเป็นระบบคอร์สเรียนออนไลน์นะที่ฟรีแล้วก็เข้าใจง่ายมาก มากจริงๆนะฮะทำตามแป๊บเดียวก็สามารถทำได้เลยเนาะแต่นั่นแหละครับ session ทั้งหมดของ LINE Dev Conference 2021 มันไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีวิทยากรเทพๆตัวท็อปนะฮะออกมาพูดกันในแต่ละหัวข้อเนี่ยผมบอกได้เลยว่าไฟลุกจัดจ้านกันมากเลยฮะเรามาลองดูหัวข้อแรกกันก่อนดีกว่าเนาะโดยในหัวข้อแรกครับผมเขาได้พูดถึง Pancake Swap with Line Chatbot นะผมเป็นการนำ DeFi หรือโลกไร้ศูนย์กลางทางการเงินเนี่ยเข้ามาผสมรวมกันกับแชทบอทครับเฮ้ยทำได้ไง session นี้เจ๋งมากฮะโดยเทคนิคใน session นี้ผมเขาจะเป็นการเชื่อมต่อนะให้ระบบของเราเนี่ยที่เป็นแอปหรือว่าแชทบอทเนี่ยใน Line ครับผมสามารถเข้ากับ Smart Contract ได้ โดยใช้เทคโนโลยีครับผมที่ชื่อว่า Web3 เนี่ยที่เป็น Client ครับผมทำการส่ง JSON RPC ไปหา RPC Node นั่นเองครับ เสร็จแล้วเขาก็จะทำการเรียกดูและ Submit Transaction บน Ethereum ได้นั่นเองครับ โดยใน session นี้ไม่ได้จบเพียงแค่แบบว่าต่อได้อย่างเดียวนะ แต่ว่าเขาเนี่ยได้มีการนำ Flex Message เนี่ยมาบอกด้วยนะฮะว่ากรณีที่ถ้าเกิดเราต้องการทำแอปพวก Cryptocurrency แอป DeFi แอป Pancake Swap เนี่ยเราควรที่จะดีไซน์ในหน้าตาแบบไหนครับผมการใช้ Rich Menu Switch Action ให้มันเข้ากับแอปแบบนี้เนี่ยควรจะดีไซน์ยังไงนะครับผมสำหรับใครที่มาสาย DeFi Financial เนี่ยหรืออยากจะทำแอปพลิเคชันบน LINE สักตัวเนี่ยผมบอกเลยว่า session นี้ห้ามพลาดฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยบอกว่าเอ้ยไม่อยากดูเป็นวิดีโอย้อนหลัง อยากไปเขียนโค้ดเต็มๆเลย เขาก็มีบล็อกที่เขาเขียนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ก็สามารถเลื่อนไถกันดูได้ เขียนกันแบบจัดเต็มเลย ผมดูแล้วโอ้โห แน่นมากๆเลยฮะ ต่อมาผมเขาก็ได้พูดถึงเรื่องของ Line Melody นะ และก็การจัดการไฟล์ในระบบของ Line ครับผมที่เขาเนี่ยได้เพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับทำให้เราสามารถจัดการกับ Privacy ได้ง่ายยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองฮะโดยสำหรับ Line Melody เนี่ยผมก็จะเป็นเว็บไซต์นะที่ทำให้ User เนี่ยสามารถเข้าซื้อนะแล้วก็เซตเพลงต่างๆ เสียงเรียกเข้าต่างๆ ผ่าน Line Call ได้ครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ผม Line เนี่ยมีการบอกเลยนะว่าจำนวน User เนี่ยที่เข้าใช้บริการ Line Melody เนี่ยมีสูงถึง 1.5 ล้าน User แล้วนั่นเองครับและในตัวนี้เนี่ยเขาก็มี Line Melody by Me ด้วยนะฮะเผื่อใครเนี่ยอยากจะสร้างเสียงเรียกเข้าของตัวเองเนี่ยก็สามารถใช้งานกันได้ฮะโอเค พอเราอยู่ในเรื่องของ service ที่คนทั่วไปใช้กัน เรามาอยู่ในเรื่องของ dev กันดีกว่าว่า Line Melody กับการจัดการไฟล์มันเจ๋งยังไงฮะ โดยต่อมาผมเขาก็ได้บอกนะผมเกี่ยวกับเชิงลึกเลยนะว่าข้อมูลไฟล์ต่างๆใน Line Melody เนี่ยหรือว่าเสียงต่างๆของเราเนี่ยจะถูกแยกเก็บนะผมส่วนไหนนะฮะแยกเก็บไว้ private ส่วนไหนจะถูกแยกเก็บไว้ใน public นะฮะเพื่อทำการป้องกันนะคนภายนอกเนี่ยเข้าถึงข้อมูลเราได้นั่นเองครับแต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะกำหนดสิทธิ์บางอย่างนะให้คนภายนอกเข้าถึงไฟล์ private ของเราก็สามารถทำได้เหมือนกันนะฮะโดยเขาผมก็ได้เปิดในส่วนที่เรียกว่า Presigned URL ไว้เพื่อรองรับในการทำงานส่วนนี้ด้วยนั่นเองเนาะและระหว่างการบรรยายครับผมเขาก็ได้มีวิธีการนะในการเรียกใช้งานให้ดู ซึ่งผมบอกได้เลยว่ามันเข้าใจง่ายมากๆนะครับมีโค้ดให้ดูด้วยเนาะมีการกำหนดบอกว่ามีการ set expire date วันไหนเมื่อไหร่อะไรยังไงเนาะทำให้เรามั่นใจได้ว่าเฮ้ยเจ้าไฟล์เนี่ยจะถูกแชร์ในระยะเวลาที่ เราเนี่ยกำหนดไว้จริงๆนะนั่นเองนะครับแน่นอนครับว่าใครที่ติดตามเพจ BorntoDev ของเรามานะฮะเราจะเห็นว่าโพสต์ของกิจกรรม LINE เนี่ยไม่ได้มีแค่เอาใจฝ่าย Developer อย่างเดียวนะครับแต่มีหัวข้อในเรื่องของ UX Design ด้วยเฮ้ย UX เกี่ยวอะไรกับแชทบอทนี่แหละครับคือหัวข้อที่เขาจะมาพูดกันในวันนี้เนาะโดยหัวข้อเนี่ยผมว่าน่าสนใจมากๆเลยครับเพราะว่าเขาเนี่ยได้พูดถึงสิ่งที่หาไม่เจอเลยนะบนโลกออนไลน์ครับก็คือเรื่องของ best practice สำหรับการออกแบบและสร้างแชทบอทให้มันเหมาะสมกับ UX ครับโดยหัวข้อของ session นี้เนี่ยผมได้ทำการสรุปมาคร่าวๆแล้วนะผมซึ่งเป็นประเด็นที่เราควรรู้หลักๆ ดังนี้เนาะก็คือ1ครับผมก็คือถ้าเกิดเราถามว่าเมื่อไหร่ควรจะใช้แชทบอทเนี่ยเราควรที่จะตอบให้ได้เนาะว่าไอแชทบอทของเราเนี่ยมันเหมาะสมเกี่ยวข้องกับกิจกรรมอะไรที่มันเกิดขึ้นในธุรกิจเราฮะไม่ว่าจะเป็นเฮ้ยแชทบอทที่ใช้เพื่อกิจกรรมเกี่ยวกับการแชทหรือเปล่าหรือว่าเป็นอะไรที่เกี่ยวกับการ broadcast message หรือเปล่านะฮะซึ่งจริงๆในงานเนี่ยเขาก็สรุปว่าเจ้าตัวแชทบอทเนี่ยเหมาะกับทั้งลูกค้าทั่วไปแล้วก็ลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำอยู่แล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่าการที่เรารู้ตรงนี้จะทำให้เราสามารถออกแบบแชทบอทได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองโดยเรื่องที่2ที่เราควรรู้เนี่ยนะฮะนั่นก็คือด้านวิธีคิดเกี่ยวกับ UX ครับผมในการออกแบบฟังก์ชันของแชทบอทครับคือเวลาที่เราจะออกแบบแชทบอทนะครับอย่าดูแค่ว่ามันคือตัวแชทบอทตัวเดียวเท่านั้นนะเอาไว้ตอบลูกค้าอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าให้เรามองเป็น Ecosystem ครับว่าแชทบอทที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันจะพอเหมาะพอดีกับลูกค้ากลุ่มไหนนะครับหรือว่าพอเหมาะพอดีกับคนกลุ่มไหนเนาะบางบริษัทจะใช้แชทบอทสำหรับลูกค้าใหม่บางบริษัทจะใช้แชทบอทนี้สำหรับการออกแบบ Membership ระบบต่างๆที่เป็นลูกค้าปัจจุบันก็สามารถแยกได้จากเจ้าตัว Ecosystem ตรงนี้แหละฮะและ3ก็ผมก็คือส่วนของ UI Pattern เนาะตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครจะสงสัยว่าเฮ้ยเราควรที่จะแสดงผลแบบไหนดีตอบกลับเขาเป็นแบบmessage แบบไหนนะฮะเป็น flex message หรือเปล่าหรือว่าเป็นรูปแบบข้อความธรรมดาตรงนี้เขาก็มีคำตอบให้เนาะโดยเขาบอกครับผมว่าถ้าเกิดเราเน้นข้อความที่เป็นโต้ตอบคุยกันแบบสบายๆเนี่ยนะครับให้เราเลือกแบบ lightweight ครับผมนั่นก็คือการส่งสติกเกอร์หรือว่าเป็นข้อความธรรมดาเนาะแต่ถ้าเกิดว่าในตอนนี้เนี่ยเราต้องการที่จะเป็นการประกาศอย่างเป็นทางการเป็นการ broadcast โปรโมชั่นหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีความเป็นทางการนะผมตัวนี้เราอาจจะใช้ข้อมูลที่แสดงผลออกมาเป็นรูปภาพเป็นกราฟิกต่างๆที่ทำให้เข้าใจง่ายหรือว่ามีความน่าเชื่อถือนั่นเองฮะหรือกรณีที่เป็น FYI หรือว่าบอกข้อมูลกับ User เฉยๆเนี่ยตัวนี้อาจจะแสดงเป็นแอนิเมชันข้อมูลขึ้นมาก็ได้ครับอย่างเช่นในกรณีที่ทำแอปเกี่ยวกับร้านอาหารอยู่ในแชทบอทเนี่ยแล้วสถานะกำลังขึ้นว่ากำลังผัดกับข้าวอยู่กำลังเตรียมกับข้าวอยู่ก็ให้เป็นแสดงแอนิเมชันในการเตรียมอาหารผัดอาหารฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องการให้เกิด action ขึ้นไม่ว่าจะเป็นการสั่งซื้อจองสินค้าจองโรงแรมอะไรต่างๆก็จะต้องมี button หรือว่าปุ่มขึ้นมาให้เรากดนั่นเองฮะและต่อมาผมถ้าเกิดว่างานงานนั้นเนี่ยมันจบง่ายๆนะผมเรียกว่าเป็น simple interaction เนี่ยอย่างเช่นในกรณีที่ติดต่อเพจติดต่อสอบถามปัญหาในการใช้งานสินค้าบริการอะไรต่างๆเนี่ยนะครับอันเนี้ยเป็นรูปแบบของ simple ครับที่แบบพิมพ์ตอบกันก็ได้นะครับเขาก็บอกว่าถ้าเกิดเป็นอะไรจบแบบนี้เนี่ยให้จบในแชทบอทเลยนะครับแต่อะไรที่มันเป็นงาน complex งานที่มีความซับซ้อนครับเขาก็บอกตัวอย่างไว้นะอย่างเช่นในกรณีที่เราต้องการสั่งซื้อสินค้านะฮะ จะต้องมีการกรอกอะไรบ้างครับ ตัวสินค้าเนาะชื่อที่อยู่นามสกุลอะไรต่างๆเต็มไปหมดเลยใช่ไหมพวกนี้เนี่ยให้เราครับผมใช้ระบบที่เรียกว่า Web View ครับผมในการแสดงผลขึ้นมาเนาะแล้วก็ให้ทำการกรอกข้อมูลไปนั่นเองครับแบบนี้จะง่ายกว่าแล้วก็จะเป็นมิตรกับผู้ใช้งาน สร้างประสบการณ์ที่ดีมากกว่านั่นเองฮะ แล้วก็สี่ครับผมเรื่องสุดท้ายคือเรื่องของ flow ครับตัวนี้เนี่ยจะทำให้เรารู้นะว่าจะต้องเริ่มต้นยังไงแล้วก็ไปจบที่ไหนเนาะตรงนี้ครับผมทำให้เราเนี่ยเข้าใจได้ว่าแชทบอทเป็นส่วนหนึ่งนะของ user journey user flow อะไรต่างๆเนาะไม่ใช่ทั้งหมดของกระบวนการนะครับแต่ว่าตรงนี้จะทำให้เรารู้ว่าแชทบอทของเราจะไปอยู่ตรงไหนใน process ของ business เรานั่นเองครับซึ่งทั้งหมดที่ผมพูดกันเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นแค่ครึ่งเช้าของกิจกรรมเท่านั้นเองนะครับแค่นี้ก็จัดแน่นกันขนาดนี้เลยฮะมาดูครึ่งบ่ายกันบ้างดีกว่าครับผมครึ่งบ่ายเนี่ยเขามีการสอนทำ Micro Frontend นะตัวนี้เนี่ยจะทำการนำมาใช้ครับผมกับ OA Plus นะผมที่เพิ่มขีดจำกัดเพิ่มความทนทานในการเปลี่ยนแปลงของระบบเรานั่นเองครับจากรูปเนี่ยเราเห็นได้เลยนะว่าเทคโนโลยีที่มันผสมกันในหน้าเว็บเดียวเนี่ยมันมีเยอะมากๆเลยเนาะไม่ว่าจะเป็น Angular นะฮะจะเอา Vue จะเอา React มารวมกันเนี่ยก็เอามาประกอบกันได้เลยเนาะพวกนี้เนี่ยมันก็จะเป็นระบบของ Micro Front End นั่นเองฮะ และเมื่อเราครับผมใช้ Micro Front End เรียบร้อยแล้วเนี่ยเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันก็จะมารวมกันได้ง่ายมากขึ้นเนาะ การเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆ ก็จะไม่ส่งผลกระทบถึงกันนั่นเองครับ มันก็เลยทำให้คล่องมาก รวมถึงมีระบบพวก Role Management Service นะฮะที่เราสามารถนำไปต่อยอดได้อีกด้วยนะครับ ต่อมาผมมาอยู่ใน session ของ Breakthrough Event Driven Architecture for Chatbot นะผมที่มี Tech Specialist ครับผมจาก SCB TechX นะผมเข้ามาร่วมบรรยายด้วยนั่นเองครับ โดยจะมีการพูดถึง Event Driven Architecture ครับผมที่เกิดขึ้นของ Chatbot เนาะและรวมถึงการจัดการครับผม webhook ต่างๆนะฮะแล้วก็การนำระบบต่างๆมาใช้งานนะครับผมในแชทบอทของเรานั่นเองเนาะ session นี้จะมีการบรรยาย use case ครับผมที่ทำเกี่ยวกับ sentiment monitoring นะครับผมที่หาความหมายที่ซ่อนอยู่ของ user ที่พิมพ์มาหาในแชทบอทนั่นเองครับเรียกได้ว่า session นี้จัดเต็มหนักๆเลยฮะแต่พอมาถึงตรงนี้ครับผมเราจะพูดถึง dev ทั้งงานไม่ได้เนาะเพราะว่ามันจะไม่ครบวงจรครับในงานนี้ยังมี session ที่เกี่ยวกับสาย tester อีกด้วยนะนั่นก็คือเกี่ยวกับการทำ integration testing ครับเราจะมาดูนะแนวโน้มในการทดสอบพัฒนาระบบขึ้นมาได้ยังไงนะครับอันเนี้ยถ้าเกิดใครเป็น tester เนี่ยห้ามพลาดนะกลับไปดูย้อนหลังกันได้เลยนะครับเพราะว่าการทดสอบในที่นี้นะไม่ได้ดูแค่ใช้งานได้ไหมนะครับแต่ว่าทดสอบลงไปถึงกับการ test กับ MongoDB หรือว่าการเก็บในระบบขนาดใหญ่เนี่ยว่าเราเนี่ยจะเก็บข้อมูลแชทระบบข้อมูลที่เชื่อมต่อกับไลน์ได้ยังไงนั่นเองนะฮะและสำหรับใครครับผมที่ชอบสาย Machine Learning นะฮะผมเขามี session เฉพาะให้เลยนะครับนั่นก็คือ session ที่ทำ Computer Vision แล้วก็ Machine Learning เข้ามาต่อกับแอป LINE ได้ด้วยนะฮะพอผมดูมาถึง session เนี้ยก็ว้าวเลยนะเพราะว่าปกติแล้วเราก็คิดว่าแชทบอทก็คือพิมพ์คุยปกติใช่ไหม แต่นี้เนี่ยเราสามารถส่งรูปภาพอะไรต่างๆ เข้าไปได้ว่าเฮ้ยนักกีฬานักวิ่งคนนี้เป็นคนลำดับที่เท่าไหร่อะไรไงให้แชทบอททำการเข้าไปแบบประมวลผลกับ Machine Learning แล้วก็เข้าไปทำการอ่านข้อมูลอะไรต่างๆ ได้เลยนั่นเองนะฮะและในส่วน session ในท้ายของ LINE ผมก็ได้มีการนำนะทีมที่เขาประสบความสำเร็จนะในการพัฒนาแอปพลิเคชันบนระบบ LINE เนี่ยขึ้นมานั่นเองครับเรียกได้ว่ามีผู้ใช้งานโอ้โหยอดผู้ใช้ถล่มทลายเลยฮะกับทีมศรัทธา .online ครับผมที่บอกได้เลยว่าเดี๋ยวนี้ไหว้พระขอพรแก้บนน่ะทำได้ผ่าน LINE แล้วจบแล้วนะฮะไม่ต้องเข้าวัดแล้วนะฮะทุกคน และสุดท้ายในกิจกรรมนี้ก็ถูกปิด session ลงด้วยการคุยนะฮะ Q&A กับ Line Expert นั่นเองนะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยส่วนตัวนะผมมองว่าอีเวนต์เนี่ยค่อนข้างใหญ่มากๆเลยเนาะเนี่ยขนาดสรุปกันมาก็ยังหลายนาทีเลยนะฮะแล้วก็เป็นกิจกรรมที่แบบความรู้จัดแน่นจัดแน่นจัดแน่นจัดเต็มจริงๆเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดใครฟังหรือว่าดูวิดีโอตอนนี้แล้วเนี่ยเราก็อยากจะกลับไปฟังแบบเต็มๆเนี่ยว่าแต่ละ session มันมีอะไรบ้างลงโค้ดแบบไหนอะไรยังไงเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูย้อนหลังกันได้เลยนะครับเพราะว่าผมต้องบอกว่าเราสรุปอย่างเงี้ยเรารู้ไอเดียเนาะว่ามันอัปเดตอะไรมีอะไรแต่ว่าบางทีเนี่ยความรู้อะครับผมมันจะอยู่ในรูปแบบของ Q&A ที่แบบทางบ้านถามมาแล้วก็ทาง Specialist ต่างๆเนี่ยเขาก็ได้ทำการตอบไว้เนาะตรงเนี้ยก็ ไม่อยากให้ทุกคนพลาดกันเลยฮะ ซึ่งต่อจากนี้ผมทาง LINE Developer Community ประเทศไทยเนี่ยเขาก็ได้มีช่องทางนะในการที่ให้เราเนี่ยไปศึกษาหาความรู้ต่อหรือว่าสอบถามปัญหาอะไรต่างๆต่อเนี่ยได้เลยนะครับผ่านทาง Facebook ครับผมกลุ่มที่ชื่อว่า LINE Developer Group Thailand นั่นเองครับหรือว่า Facebook Fanpage นะผม LINE Developer Thailand และ LINE Official Account ครับ @LINEDevTH กันได้เลยนั่นเองนะครับและทั้งหมดนี้ผมก็เป็นการสรุปอีเวนต์ภาพรวมคร่าวๆทั้งหมดเลยนะที่เกิดขึ้นใน LINE Developer Conference 2021 ปีนี้นั่นเองครับเรียกได้ว่าวิทยากรจัดเต็มรวมถึงฟีเจอร์ก็จัดหนักเหมือนกันครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับผมแล้วติดตามกันใหม่ในอีเวนต์หน้าว่าเราจะมาสรุปอีเวนต์อะไรให้ทุกคนฟังอีกสำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย